สวัสดีค่ะ UA สองศูนย์หก จิราพรคุ้มวงนะคะรับผิดชอบเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสารบัญนะคะ แล้วก็ชะอำนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เป็นทะเลใกล้กรุงเทพมีหาดทรายขาวยาวตลอดแนวนะคะ เป็นที่ตั้งของเทศกาลดนตรีแล้วก็กีฬาทางน้ำรวมถึงปาร์ตี้ริมทะเลที่สำคัญด้วยค่ะ โดยอันนี้จะเป็นผังสีของชะอำนะคะ จะเห็นได้ว่าสีที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าเป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยนะคะ ก็คือจะมีบ้านเดี่ยวเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ด้วยความที่มันอยู่ใกล้กับตัวสนามบินของหัวหินด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขนาดพื้นที่ชะอำเนี่ยก็จะเป็นใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับเพชรบุรีเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ โดยชะอำก็จะกลายเป็นทะเลแล้วก็เป็นป่าชายเลนที่สำคัญของเพชรบุรีนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ในชะอำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของป่าไม้นะคะ แล้วก็พื้นที่ชุมชนก็จะแบ่งเป็นสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็จะมีตัวเมืองแล้วก็เป็นการค้านะคะ อันนี้เป็นสัดส่วนพื้นที่สีเขียวนะคะ เพชรบุรีภาพรวมก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ ของประเทศไทยนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมด หกร้อย ตารางเมตรนะคะ ส่วนใหญ่ของชะอำเองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวธรรมชาติตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สีเขียวของวนวนอุทยานนางพันธุรัตน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้า จี ไอ นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว จี ไอ ของเพชรบุรีทางด้านล่างเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้มีชะอำนะคะ แต่ว่าชะอำเองจะติดในเรื่องของอันดับที่แปดนะคะ สถานที่ค้นหามากที่สุดใน Google Trend ปี สองพันยี่สิบสี่ หมวดท่องเที่ยวนะคะ ก็คือมีคนสนใจมาเที่ยวชะอำเนี่ยเป็นอันดับที่แปดของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรายได้เฉลี่ย ดันให้รายได้เฉลี่ยของคนจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยในเขตของอำเภอชะอำเนี่ยอยู่อันดับสองนะคะ รองจากตัวเมือง ต่อไปเป็น จี พี พี นะคะ ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์รายจังหวัดของเพชรบุรีเนี่ยจะเราเทียบกับประจวบนะคะ เพราะว่าเพชรบุรีมีชะอำ ประจวบก็มีหัวหินนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยมาเทียบกัน จะเห็นได้ว่าเพชรบุรีเองอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ซึ่งประจวบอยู่ที่ หนึ่งแสน กว่านะคะ อันนี้จะเป็นรายได้ที่มาจากความบันเทิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะคะ ล้านบาท อันนี้ชะอำเนี่ยก็จะมากกว่าประจวบ แต่ว่านอกนั้นก็จะเป็นของประจวบมาเลย โดยที่ชะอำก็จะเด่นในเรื่องของเรื่องของการเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการจัดคอนเสิร์ต รวมถึงโรงแรมต่างๆนะคะ อันนี้เป็นรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งรายได้แล้วก็จำนวนผู้มาเยือนเนี่ยจะเห็นได้ว่าประจวบเนี่ยมากกว่าเพชรบุรีในทุกด้านเลย แต่ว่าเอ่ออันนี้ก็ขยายความมา ส่วนใหญ่รายได้แล้วก็ผู้มาเยือนของเพชรบุรีเนี่ยหรือว่าชะอำมันก็จะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่รายได้ก็จะมาจากคนไทยนะคะ อันนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์จะเป็นข้อมูลการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั่วประเทศนะคะ จะเห็นได้ว่าเพชรบุรีเนี่ยมีการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยเนี่ยทุกหน่วยเนี่ยมากกว่าประจวบ แต่ราคาโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยของประจวบมากกว่า แสดงให้เห็นถึงความต่างของราคาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ว่าจริงประจวบก็จะมี ราคาที่สูงกว่า อันนี้เป็นจำนวนความหนาแน่นประชากรนะคะชะอำหนาแน่นเป็นอันดับสี่นะคะ แล้วก็มีประชากรเป็นอันดับสี่แล้วก็มีความหนาแน่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าน้อยกว่าอำเภอเมืองนะคะ คือชะอำมีประชากรประชากรน้อยแล้วก็มีพื้นที่มากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชากรผู้หญิงมากกว่าผู้ชายก็คือใกล้ๆกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงประชากรในช่วงระยะเวลา ห้า ปีนะคะ จะเห็นได้ว่าอำเภอที่เอ้ยตำบลที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือจะเป็นตำบลสามพระยาที่อยู่บริเวณใต้สุดของอำเภอชะอำนะคะ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอหัวหินของจังหวัดประจวบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงประชากรมากสุดเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งของวิทยาเขตศิลปากรวิทยาเขตชะอำด้วยนะคะ ก็รวมไปถึงสนามกอล์ฟต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการ forecast ประชากรเราเรียกว่าแบบ linear graph เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่องเรื่อยๆ เนื่องจากตัวชะอำเองก็ไม่ได้เป็นเมืองอยู่อาศัยหลักนะคะ ถ้าจะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวซะมากกว่า อันนี้เป็นสัดส่วนผู้สูงอายุนะคะคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรชะอำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุมากสุดก็จะเป็นตำบลชะอำอำเภอชะอำนะคะ ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคมซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนจุดอ่อนของชะอำหรือว่าอาจจะเป็นข้อเปรียบเทียบที่เรารู้กันดี ว่าจริงๆอำเภอชะอำแล้วก็หัวหินเนี่ยมันอยู่ติดกัน แล้วก็ลักษณะธุรกิจแล้วก็การบริการเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ ก็จนกลายเป็นคำพูดติดปากว่าชะอำหัวหินอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือชะอำเนี่ยก็จะเป็นเน้นเป็นเรื่องของความสนุกความสงบของชายหาดแล้วก็ความเน้นผ่อนคลายก็คือเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับปาร์ตี้คอนเสิร์ตส่วนหัวหินเนี่ยอันนี้จะเป็น all day all night มีกิจกรรมให้ทำทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็สะดวกเพราะว่ามี mall ต่างๆด้วย อันนี้เป็นจุดจุดแข็งของชะอำนะคะที่หัวหินยังสู้ไม่ได้ก็คือเรื่องของการเป็นคอนเสิร์ตอย่างนั่งเลนี่เป็นปาร์ตี้ริมทะเลหรือว่าเป็นงานเขาดาวคอนเสิร์ตก็จะจัดที่ชะอำจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีความสงบของชายอาชายหาดแล้วก็มีความสะอาดนะคะรวมถึงมีความเป็น local มากกว่าหัวหินแล้วก็อาหารราคาถูกกว่า อันนี้เป็นแนวทางการพัฒนาเมืองนะคะชะอำถูกเลือกให้เป็นอุตสาหกรรมเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระยะที่สามแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนพัฒนาพิเศษก็จะอยู่ในเป็นเขานางพันธุรัตน์แล้วก็รวมถึงชายหาดชะอำรวมไปถึงวังมฤคทายวันนะคะ อันนี้นี่ก็คือทั้งหมดของเทศบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ